ทุกคนครับ เคยสงสัยไหมว่าการเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก มันรู้สึกยังไง การก้าวข้ามขีดจำกัดที่ทุกคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นล่ะ ชีวิตที่ต้องแบกรับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นั้น มันเป็นยังไงกันแน่ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Hist The World ช่องที่จะพาวัยรุ่นอย่างพวกเรา ไปเจาะลึกประวัติศาสตร์กีฬาที่ไม่เคยมีใครเล่ามาก่อน และวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ชื่อไมค์พาวเวล ชายผู้สร้างสถิติโลกในการกระโดดไกลที่ไม่มีใครทำลายได้มานานกว่า สามสิบ ปี แต่เบื้องหลังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้น กลับมีเรื่องราวที่เขาต้องแบกรับมันไว้เพียงคนเดียว เรื่องราวของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้รอดชีวิตจากความฝันของตัวเอง เรื่องราวของชายผู้โค่นล้มตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคสมัยอย่างคาร์ลลูอิส แต่ชัยชนะครั้งนั้นกลับกลายเป็นคำสาปที่ตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต ความรู้สึกที่ต้องแบกรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่กลับต้องทนทุกข์ทรมานกับมันในเวลาเดียวกัน นี่คือเรื่องราวของไมค์พาวเวล วีรบุรุษผู้ถูกสาปจากสถิติโลก ไมค์พาวเวลในวัยหนุ่ม เขาไม่ได้ถูกจับตามองเหมือนนักกีฬาคนอื่น ๆ ที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่โดดเด่นตั้งแต่เด็ก แต่ไม่มีสิ่งหนึ่งที่เหนือกว่าทุกคน นั่นคือความบ้าคลั่งในการฝึกซ้อม เขาเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับการกระโดดไกลอย่างแท้จริง เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในแต่ละวันเพื่อพัฒนาตัวเอง วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า มีเพียงชายที่ชื่อคาร์ลลูอิสเท่านั้นที่ทำให้เขาเป็นคนมุ่งมั่นถึงขนาดนี้ คาร์ลลูอิสคือนักกีฬาที่ถูกยกย่องให้เป็นตำนานแห่งกรีฑา ผู้ไร้เทียมทาน เขาคือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบและความสำเร็จที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ สถิติโลกในการกระโดดไกลของบ็อบบีมอนที่อยู่ยงคงกระพันมานานกว่า ยี่สิบสาม ปี ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครทำลายได้ จนกระทั่งการมาถึงของคาร์ลลู